ซึ่งเป็นความเชื่อนะคะว่าไม้จันทร์เป็นไม้สูงศักดิ์และสูงค่าหายากค่ะ การที่ไม้จันทร์ของผู้ใดถือว่าเป็นการเทิดทูนไม้จันทร์อย่างสูงยิ่งค่ะ
ซึ่งขณะนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระดำเนินไปยังที่ประดิษฐานพระรองหน้าตัก และเจ้าพนักงานพระราชพิธีจะเปิดพิมพ์ไพ่ยาบัตร
เกมนี้ดีกว่าสนุก
และทรงเกล้าทูลกระหม่อมถวายมะพร้าวแก้ว
เขาเล่นเกมนี้ เคยเล่นปะ
จะทรงรับมะพร้าวแก้วนะคะและทรงกินมะพร้าวแก้วที่พระลอ
อืม
สเก็ตปะ
ทรงควรค่ะ
มีสเก็ตปะ
โมโหโมโหละ
หลังจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
บอ
ทรงจุดธูปเทียนดอกไม้จันทน์จากเจ้าพนักงานพระราชพิธีทรงจุดไฟที่ชนวนตำรวจวังชูถวายพระราชทานเพลิงพระศพ หลังจากนั้นพระบรมวงศานุวงศ์จะถวายพระเพลิงพระศพตามลำดับ
อันนี้อ่ะเขาไม่อยากเล่นด้วย
และขณะนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้ทรงจุดธูปเทียนดอกไม้จันทน์จากเจ้าพนักงานพระราชพิธีทรงจุดไฟที่ชนวนตำรวจวังชูถวายพระราชทานเพลิงพระศพ
มองกล้องอีกตั้ง
นั่นโมโหละโมโหละโมโหละ
ตาเอามาขึ้นมา เอามาขึ้นมา
ซึ่งก็จะตามด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารนะคะทรงจุดไฟชนวนที่ตำรวจวังชูถวาย
เดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็มา
และพระราชทานเพลิงพระศพเรียบร้อยค่ะ พระเจ้าพระบรมราชกุมารีถวายพระเพลิงพระศพ
<laughs>
หมดแรง
ดูผีกัน
เออไป
พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี
นั่นนั่น
ทรงจุดไฟที่ชนวน
นั่น
สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะ
ถวายพระเพลิงพระศพ
เล่นต่อ ป้าเป่า
เอาเล่นต่อเล่นต่อ
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระเจ้าศรีรัตนวรธายา
ใครอ่ะนี่
เล่นต่อไป
<laughs> ไข่ขนมเนาะ
โอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
ฮ่าฮ่า
ทรงจุดไฟที่ชนวนตำรวจวังชูถวายพระราชทานเพลิงพระศพ
ฮ่าฮ่า เย้ฮ่า
อย่ามาเป่าจิ้มกันเด้อ
เอา ครับ ครับ
พระเจ้าวรวงศ์เธอ
เว้ย
สวร
ไงลัง
ราชาธิรามาถ
สวัสดีครับ
ทรงจุดไฟที่ชนวนตำรวจวังชูถวาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะตัวเนาะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มังมี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนลูกมังมี
สวัสดีค่ะ
ค่ะก่อน
พระเจ้าพัชรกิติยาภา
มังมีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
ทรง
ค่ะก่อน
จุดไฟที่ชนวนตำรวจวังชูถวายถวายพระเพลิงพระศพค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน์ ทรงจุดไฟที่ชนวนดำรงดอกบัวหวายถวายพระเพลิงพระศพค่ะ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาสุภาภรณ์
นอนหลับดีแน่คืนนี้แก
ชนวนดำรงดอกบัวถวายถวายพระเพลิงพระศพค่ะ
ทั้งคืนอ๋อ
และตามด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาภรณ์สุขุคุณนะคะ
ป๋าเล่นต่อแม่ป๋าเล่นต่อ ป๋า
ทรงจุดไฟที่ชนวนดำรงดอกบัวถวายถวายพระเพลิงพระศพค่ะ
เล่นต่อ
ในลำดับนี้นะคะ
มูกด record แล้วใช่ไหมป๊า
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ป๋าเล่นต่อ
เสด็จลงจากพระเมรุ
เอา
โดย
เอา
กับประดับหรือว่าไฟที่
เอา เอาเอา
อยู่บริเวณพระเมรุสองระดับด้วยกันนะคะ
สนุก ฮะอุ้มมันเข้าป๋าอุ้มมันเข้า
สำหรับเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะเราได้เห็นภาพของพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่านะคะ
พอละไหนดูซิเดี๋ยวซิว่าจะทำอะไรดี
ร่วมกันไปถวายดอกไม้จันทน์
เออกด
กราบ